ไฟบ้านแพงแต่ไฟป่า
รุนแรง
ไฟป่า
เอาอยู่
ขอให้ท่านมั่นใจ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
สิ่งเดียวที่ขอคือ
ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกว่าทุกห้วงของฤดูแล้งนะครับ ปัญหาไฟป่าก็ตามมาอย่างกระชั้นชิดนี่แค่เพิ่งเริ่มต้นนะท่านนะ
กำลังจะเริ่มครับ
<laughs> แค่กำลังจะเริ่ม แต่ก็โดนไฟมัน ขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้มันน่าห่วงเพียงไร เพราะว่าอีกตั้งหลายเดือนจะสู่แล้งหนัก
ปีนี้ <coughs> ที่เราสำรวจเนี่ยพบว่าเชื้อเพลิงหลายๆพื้นที่แห้งเร็วมาก โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางและก็ภาคกลางตอนบนและก็ภาคอีสานนะครับก็จะเห็นข่าวที่เขาลอยที่ปากช่อง นะที่ไฟไหม้บนภูเขานะก็ต้องใช้เวลาดับหลายวันมาก นะแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ยังไม่ถึง ห้วงฤดูไฟป่าจริงๆก็คงจะเริ่มอีกไม่กี่วันแล้วครับ ก็คงจะค่อยมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งนี่คือเป้าหมายสำคัญที่เราจะต้องพยายาม ลดให้มากกว่าเดิมอีกจากปีที่แล้วเนี่ยเราลดพื้นที่ไฟไหม้ไปถึง สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้รัฐบาลกำหนดให้จะต้องลด ให้น้อยกว่าเดิมอีก ลดให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปีที่แล้ว
อ๋อ
อันนี้คือเป้าหมายที่พวกเราต้องต้องต้องสู้กัน
ครับ
นะครับ
อย่างที่ทราบว่า ไฟป่า สักกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันเกิดจากป่า แต่ว่าจริงๆแล้ว มันน่าจะมาจากมือมนุษย์ อย่างนั้นไหมครับ
คือในในประเทศไทยเนี่ยไฟป่าที่เกิดจากธรรมชาติมีน้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะครับไม่เหมือนต่างประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยสาเหตุสำคัญคนจุดก็คือคน คนที่ที่อยู่ในป่าคนที่อยู่นอกป่า ที่ไปหาประโยชน์จากป่าไม่ว่าจะเป็นเก็บหาของป่าล่าสัตว์เข้าไปบุกรุกพื้นที่ เผาป่าที่อยู่ บริเวณรอบๆนอกและลุกลามเข้าไปหรือมีเจตนาในการเข้าไปบุกรุกป่า
ครับ ทีนี้ วิธีการที่จะเข้าถึงคนพวกนี้ให้เขาได้รับรู้รับทราบให้มากมากที่สุด มันมันมันยากไหมครับท่านครับ
ยากครับเราก็ทำมาโดยตลอดแต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะถือว่าความสำเร็จเพราะว่าที่ผ่านมา ไฟป่าก็เกิดขึ้นมากมากกว่าที่เราแก้ไขปัญหาและที่ประสบความสำเร็จมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เราเห็นว่าคนเริ่มฟังเริ่มเชื่อมากขึ้นแต่ณวันนี้เรามีสองมาตรการหลักที่จะคุยกับคนหนึ่งทำความเข้าใจ ให้เขามีส่วนร่วมในการดูแลป่าด้วยนะมาให้มาเป็นเจ้าหน้าที่มาจัดเฝ้าระวังต่างอีกอันหนึ่งก็คือการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งอันนี้ก็ต้องต้องควบคุมกันเพราะว่าถ้าไม่เคารพกติกาไม่เชื่อฟังลักลอบจุดทำให้เกิดความเสียหายเราก็ต้อง ใช้กฎหมาย
ครับ แต่เรามั่นใจว่าเอาอยู่
ปีนี้เอาอยู่ครับเอาอยู่นี่หมายความว่า ลดน้อยกว่าเดิม
อ่า
ตั้งเป้าไว้อย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปีที่แล้วทำได้แน่นอน
อ่าได้มาเรื่องใหญ่ ก็คือเรื่องของช้าง ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ผมมองว่าช้าง ไม่มีตอนอวสาน ท่านท่านอธิบดีว่ายังไงตอนอวสานของช้างจะอยู่ตรงไหนครับ
ก็หนักหนักใจอยู่
เพราะปัญหามันเยอะมันใหญ่
ปัญหาเยอะหนักใจแล้วก็ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆปัญหาใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ตามตัวช้างครับ
<laughs> นะอย่างอย่างวันนี้เรากำลังมาคุยกันนะเรื่องนี้ ทิศทางเราต้องการยังไงครับ
นี่ในวันนี้เรามีมาตรการที่ทำไปพร้อมกันทุกทุกทุกมาตรการ ทั้งเรื่องของการดูแลพื้นที่ให้ให้ช้างอยู่ ให้อยู่ในป่าโดยไม่ต้องออก การควบคุมไม่ให้เขาออกมาโดยการทำแนวทำคูกันช้าง การให้มีชุดผลักดันช้างแต่เมื่อเขาออกมาแล้ว ถ้าเกิดความเสียหายก็ต้องมีการเยียวยา ที่ดีหรือแม้แต่ในในในบางพื้นที่ซึ่งเราเริ่มมีการทดสอบ มีการที่จะเริ่มคุมกำเนิดเพื่อที่จะลดอัตราการเพิ่ม ของช้างในพื้นที่ นั้นๆแล้วซึ่งเราได้เลือกไว้พื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่ป่ารอยต่อของจังหวัดซึ่งมีปริมาณช้างที่ที่เยอะมากนะครับต่อหน่วยพื้นที่
จะใช้วิธีคุมกำเนิดแล้ว
ใช่ครับคุมกำเนิดไม่ได้หมายความว่าทำหมันทำหมันนี่คือถาวรคุมกำเนิดหมายถึงว่าลดอัตราการเพิ่มเขา จาก แปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะให้เหลือสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เกิดผลกระทบ ต่อการ เป็นอยู่ของเขาในพื้นที่ด้วยและเขาก็ออกมานอกพื้นที่จนสร้างความเสียหายพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาก
ตรงตรงนี้คือผมผมไม่เข้าใจว่าเราจะ ลดอัตราเพิ่มเนี่ยวิธีการมันทำไงครับ
จริงเรามีการศึกษามาตั้งแต่ปี หกหก แล้วนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการร่วมที่มีนักวิชาการมีสัตวแพทย์อะไรต่างๆเนี่ย โดยใช้วัคซีนในการที่จะเข้ามาทดสอบซึ่งก็มีการใช้ในต่างประเทศแล้วก็เป็นวัคซีนที่ ไม่เกิดผลกระทบต่อช้างซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเริ่มทดสอบกับช้างป่าซึ่งได้มีการทดสอบช้างบ้านไปแล้ว
อืม
ก็จะจะเริ่มมีการทดสอบกับช้างป่าในปีนี้ด้วย
อืม ก็คาดว่า จะได้ผล
ก็ได้ผลในระดับหนึ่งเพราะว่าณวันนี้ปัญหามันรุนมันมาถึงจุดที่รุนแรงแล้ว
อืม
นั้นการลดประชากรเนี่ยมันก็คงจะช่วยได้บ้าง เพราะว่ามันต้องใช้เวลาระยะยาวเพราะว่า ยาคุมกำเนิดเนี่ยมันก็อยู่ได้แค่เจ็ดปีที่เราฉีดเฉพาะ ตัวเมีย ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการหลายๆมาตรการที่มันจะต้องปกป้องพี่น้องประชาชนไม่ให้เดือดร้อนเพราะว่าปัญหาที่เกิดเนี่ย เราไม่ใช่ดูแลเรื่องประชาชนอย่างเดียวมันจะมีผลกระทบไปที่ช้างด้วยเพราะว่าพอพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบมากเขาก็ไปทำร้ายช้าง เพราะฉะนั้นก็เป็นการช่วยทั้งคนและช้างไปพร้อมๆกัน
ครับครับ ไฟป่าก็เอาอยู่ช้างก็เอาอยู่นะท่านนะ
เอาให้อยู่
<laughs> ต้องช่วยกันทุกฝ่ายเนาะ
ช่วยต้องช่วยกันครับ คือเรียนอย่างนี้นะครับกระบวนการนี้เราหลังจากที่มีมติของคณะกรรมการช้างชาติแล้วเนี่ยเราก็มีการดำเนินการมาตลอดนะครับร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับทีมสัตวแพทย์นะครับณวันนี้ยังไม่ได้มีการสั่งยาเป็นล็อตๆใหญ่มาเพื่อดำเนินการ กระบวนการได้เริ่มในการที่จะทดสอบกับช้างบ้านไปแล้วแล้วกำลังจะเตรียมในการทดสอบกับ ช้างป่านะครับซึ่งพื้นที่ที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าจะทำทั้งประเทศอันนี้ต้องเน้นตรงนี้นิดนึงว่า ตอนนี้เรามองพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดภาคตะวันออกเป็นเรื่องที่ ที่เป็นเป้าหมายแรก ที่อาจจะต้องใช้มาตรการนี้ เราใช้คำว่าการคุมกำเนิดเพื่อลด การเพิ่ม เพื่อลดอัตราการเพิ่มของประชากรช้างในพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดเพราะณวันนี้ช้างป่ารอยต่อห้าจังหวัด มีเยอะมาก แล้วก็เกินพื้นที่ที่จะรองรับได้ที่สำคัญที่สุดเขาออกไปนอกพื้นที่ทำความเสียหายพี่น้องประชาชนอย่างมากมาย อันนี้คือคือเป้าหมายที่เราคุยกัน เพราะฉะนั้นณวันนี้จะมีสัตวแพทย์มีนักวิชาการมาชี้แจง แล้วก็จะมีนักวิชาการทางด้านสถาบันอื่นด้วยก็มาช่วยกันให้ความคิดเห็นว่า วัคซีนตัวนี้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรก็จะได้คุยกันในเวทีนี้ด้วย นะครับณวันนี้ทางทีมของกรมอุทยานก็คุยกับทีมของสัตวแพทย์ของสถาบันวิชาการมหาวิทยาลัยต่างๆก็คุยกันอยู่ว่าขั้นตอนยังไงซึ่งไม่ใช่วิธีที่ไม่ใช่ขั้นตอนที่ที่ง่ายเลยเพราะว่าการจะฉีดช้างก็ต้องไปดูความพร้อมของตัวช้างด้วยว่าพร้อมที่จะต้องฉีดไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการตรวจสุขภาพตรวจเลือด การจะเข้าไปถึงตัวช้างเขาอยู่เป็นโขงก็ค่อนข้างยากลำบาก จะทำยังไงให้ฉีดเขาได้แล้วเอาเลือดมาตรวจว่าไม่ได้มีสุขภาพซ้อมนะไม่ตั้งหมันนะ ทดลองฉีดได้ ทดลองไปแล้วก็ต้องทำสัญลักษณ์กว่าจะติดตามเขาเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับที่แล้วก็ช้างอยู่เป็นโขง เพราะฉะนั้นการคุมกำเนิดเนี่ยไม่ใช่เป็นวิธีการที่ง่ายๆแต่เป็นวิธีการหนึ่งที่เราควรจะต้องเลือกใช้ในพื้นที่ที่ที่มีประชากรเกินไปแล้ว
ยี่สิบตัวในโขลงมีตัวเมียสักแปดตัวอย่างเงี้ยหรือสิบตัวอย่างเงี้ย คุณจะดูว่าตัวไหนมันท้องหรือไม่ท้อง คุณต้องยิงยาซึมก่อนถูกไหมต้องเอาเลือดมาตรวจก่อนถูกไหม คนที่เข้าไปยิงช้างในโขลงได้เนี่ยยี่สิบตัวแค่ตัวเดียวเราจึงเกือบตาย วันนี้มันต้องทำโครงการว่าใครจะใครจะกล้าไปยิงช้างคือต้องยอมตายแล้วแหละ ถูกไหมล่ะ
ผออยากให้ยกเลิกไปเลยหรือว่าให้ชะลอจนกว่ากฎมันจะออก
มันต้องยกเลิกอยู่แล้วคือเรื่องหนึ่งสองสามสี่เราไม่เคยทำเลย เรายังไม่เคยทำแปลงหญ้าในป่ายังไม่เคยทำแหล่งน้ำที่มันสมบูรณ์จริงๆยังไม่เคยทำจริงๆแล้วปัญหาของของอ่างฤาไนเนี่ย นะครับต้องพูดเลยนะผมไม่ได้เป็นคนไปจับหัวหน้าหน่วยงานที่อ่างฤาไนเอง ผมไปจับหน่วยงานข้างเคียงเป็นหน่วยงานของของ ของหน่วยงานราชการเนี่ย ทำไม้อยู่กลางป่า คนทำไม้กลางป่าเนี่ยเวลามีช้างก็ทำไงก็ต้องยิงไล่วันนี้ช้างกลางป่ามันมีไหมล่ะ ไปสำรวจแล้วถามด็อกเตอร์เขาดูว่าช้างที่อยู่กลางป่าอ่างฤาไนมีมีกี่ตัว มันไม่มีเพราะอะไรเพราะมันถูกภัยคุกคามพื้นที่มันถูกรุกราน มันไม่มีแล้วมันถึงมันอยู่ข้างนอกเพราะมันอยู่ข้างนอกแล้วมันกลับไหมล่ะมันไม่กลับ อันนี้คือปัญหาเราไม่เคยพูดถึงผมไม่เคยชี้แจงผมนี่เป็นคนดำเนินคดีกับหัวหน้าหน่วยงานนั้น
พยัญชนะไทยตัวใดวันนี้มีปัญหา
ชอช้าง
แก้ไงครับ เอาชิงมาตีเหรอ
เอาชิงมาตีได้ไหม
<laughs> ได้แต่แต่มันไม่ฟัง
ไม่ไม่ไม่ได้มันแก้ปัญหาไม่ได้นะ
เออกระดาษจุดประทัดยังไม่หนีเลย
ใช่
นะพวกเรา
อ่าตอนนี้ช้างดื้อ ใช่
อ่านะพวกเราอยู่
จังหวัดจันทบุรี
อำเภอ
หลายอำเภอมาทั่วจังหวัดเลย
อ๋อแก่งหางแมวอ๋อ
แก่งหางแมวนี่ปัญหาหนักสุด
เขตรอยต่อใช่ไหมครับ
ป่าป่ารอยต่อห้าจังหวัด
รอยต่ออ่า
อืม
มองว่าวิธีการณปัจจุบันเนี่ยที่กำลังขบคิดกันเนี่ยมันจะ ได้ไหม
มันต้องได้ครับ
ต้องได้
มันต้องได้และที่ที่สำคัญเนี่ยถ้าจะแก้ปัญหาให้มันตรงจุดจริงๆคือต้องแก้ที่สาเหตุ
ต้องได้
แก้ที่ต้นเหตุใช่ไหมเพราะเราเราเป็นพุทธศาสนา
อืม
อ่า พระองค์สอนว่าการแก้ปัญหาต้องแก้ที่ต้นเหตุเช่นเดียวกันครับวันนี้เนี่ยปัญหาสาเหตุหลักของปัญหาช้างป่าก็คือการเพิ่มจำนวนของช้างอย่างไร้การควบคุม
อืม อืม อืม
มันเพิ่มจำนวนมากเกินไปมันไม่มีผู้ล่า
อืมอ่า อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดก็คือต้องไปลด ปริมาณช้างลดจำนวนช้างที่จะเกิด
อืม
ซึ่งวันนี้ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านมาถูกทางแล้วก็คือท่านประกาศที่จะดีเดย์ฉีดวัคซีน
อืมอืม
คุมกำเนิดช้างเดือนมกราเนี่ย แต่พอท่านประกาศปุ๊บ ก็มีคนโลกสวยงามออกมาต่อต้าน
อืม อืม ครับ
ซึ่งเราเนี่ย เราเนี่ยรู้สึกบอบช้ำมากเพราะเราเดินทางขอให้มีการแก้ไขแบบนี้มานานแล้ว เป็นเกือบสิบปีแล้วครับแต่พอผู้บริหารกระทรวงรับลูกเราก็หมายความว่า แก้ปัญหาที่สาเหตุเนี่ยเรากลับถูก คัดค้านถูกต่อต้านจากกลุ่มคนที่ไม่เคย ได้รับผลกระทบจากช้าง
อืม
อ้างแต่ตัวเองว่ารักช้าง ท่านรู้ท่านท่านรู้
เนาะ
ท่านรู้ไหมครับว่าพวกเราที่ประสบปัญหาภัยช้างเนี่ยเราก็รักช้าง
อืม
เราถึงต้องช่วยกันแก้ปัญหาช้างเพราะถ้าไม่แก้ปัญหาช้างป่าเนี่ยช้างที่พวกคุณรักก็จะตาย
อืมอืมอืม
ท่านคิดดูนะพวกผมเนี่ยเป็นคน
อืม
ถ้าเราถูกลุกลานจากคนเนี่ยเราเราก็ต้องต่อสู้เราต้องปกป้องแต่วันนี้เนี่ยเราเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นสัตว์แล้วเขาก็เป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อประเทศชาติดังนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาของเราเริ่มต้นเนี่ยเบื้องต้นเราก็ใช้วิธีผลักดันเขาออก
ครับ อืม
แต่การผลักดันออกเนี่ยมันออกจากบ้านตัวเองแต่ไปหาบ้านเพื่อน เพราะนั้นเพื่อนที่เคยรักกันก็จะเริ่มไม่พอใจกันละ ใช่มันจะเกิดปัญหาขัดแย้งระหว่างคน
เพราะนั้นท่านท่านเห็นด้วยกับวิธีการคุมกำเนิด
เห็นด้วยกับวิธีการแก้ปัญหาที่สาเหตุอันนี้คือหลักนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาสาเหตุคือการลดจำนวนช้างซึ่งมีหลายวิธี
อืม อืม
แต่หนึ่งในวิธีนั้นก็คือเรื่องของการคุมกำเนิด
อ่า
เพราะเนื่องจากว่าช้างเนี่ยจะมีอายุการตั้งครรภ์เนี่ยอยู่ที่โดยประมาณสองปี แล้ว วัคซีนนี้เนี่ยหนึ่งเข็มเนี่ยมันจะสามารถ ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ประมาณเจ็ดปีเพราะนั้นหมายความว่าถ้าเรา
อืม
ไม่ป้องกันด้วยวัคซีนเนี่ยสองปีจะได้ช้างหนึ่งตัว
อืม
นะครับแต่พอใช้วัคซีนนี้เนี่ยก็กลายเป็นยืดไปว่าเจ็ดปีช้างจะต้องเป็นแปดถึงเก้าปีถูกไหมฮะเพราะมันจะเริ่มตั้งครรภ์เก้าปีช้างเพิ่มหนึ่งตัวเพราะอย่างเงี้ย
อืม
วิธีการแบบนี้มันก็จะช่วยลดการเกิดของช้างได้
ได้
และมันที่สำคัญมันไม่ได้ทำอันตรายกับช้าง
เราปลูกอะไรอ่ะเราหวังพืชผลใช่ไหมคะพอถึงเวลาช้างก็มากินของเราหมดเราไปกู้หนี้ยืมสินมาเงินก็ไม่มีใช้หนี้อะค่ะค่ะคือ
อืม อ่า เออเออเออเนาะ
ตายทั้งเป็น
บ้านหนูอ่ะ
เออ
ก็ถูกช้างหรือหลังคาแต่ไม่มีหน่วยงานใดมาช่วยเลยค่ะค่ะ
โอ้ เลยนะ อยู่อำเภออะไรครับ
อยู่หนูอยู่เขาวงกตแก่งหางแมวค่ะ
เมื่อก่อน
ชอชิงตีดังอ้าว
ชอช้างวิ่งหนีแต่วันนี้แต่วันนี้มันวิ่งใส่ครับ
ระเบิดลงสองลูกช้างยังเดิน
เออ เนาะ
อืม
ทำกินอะไรไม่ได้เลยครับ
เออ
ใช่ครับ
เออเนาะ
ทำกินยากมาก
อ่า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 
เราเหมือน เหมือนตายทั้งเป็นนะครับ
อ่าอ่าอ่า
คือไม่ถูกเหยียบตายแต่ว่าทรัพย์สินเสียหายก็เหมือนกับถูกตายทั้งเป็นนะครับ
อ่าฮะ ฮะ
เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนน่ะเราไม่เคยเจอช้างเราไปอยู่ในที่ที่รัฐเขาจัดให้
อืม
ครับเราไม่ได้บุกป่าสงวนนะครับเรามีเจ้าที่
ที่ดินที่แก่งหางแมวเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นที่ป่าสงวน
รัฐเขาจัดให้แล้วทำมาหากินเนี่ยปลูกมันปลูกอ้อยปลูก
ไม่มีเอกสาร
อืม
กล้วยปลูกมะพร้าว
สิทธิ์
โอ้ครับครับ
แต่ว่ารัฐอนุญาตให้ทำกิน
ตอนนี้ต้นยางกินหมดครับทุเรียนกินหมดแล้วครับ
ก็ถือว่าเข้าทำกินโดยถูกกฎหมาย
เราเดือดร้อนจากช้างเราทำอะไรกินไม่ได้ แต่ธกสทวงเรา
เพราะนั้นคน โลกสวยก็จะบอกเราบุกทุกที่
ทั้งปีครับ
นอกจากพี่น้องชาวจันทบุรียังมีฮิอยู่นะฮะแต่แต่วันนี้ช้างป่ามันทำไมครับ
มาอาละวาดค่ะ
เรื่องนี้นะครับ ไม่คณามือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแต่ขออย่างเดียวคือความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอาขย่าหน่อยครับนี่ <laughs> เอาอยู่นะครับ เอาอยู่ ช้าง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  ช้างมันอยู่ในป่าแต่อาละวาดออกมาบ้านเรา ทำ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 จะทำยังไงให้ช้างป่ามันเชื่องลงไงควบคุมได้ช้างป่าตาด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 า แต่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 เชื่อว่าเรื่องนี้นะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเอาอยู่ใช่ไหมครับ
เอาอยู่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟ
ไฟป่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชออางอช้างไม่โท
ช้าง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง